ไอ้เหี้ยมีชื่อไว้จุด clan trading ด้วย แม่งเขียนว่า must speak Chinese to enter clan เลย
หวังว่าจะมีสักคนหนึ่งที่กดรับกูอ้าวนี่ไงมีคนรับกูแล้ว
เอามีคนรับแล้วมีคนรับแล้ว
เย้ Enter Dojo เลยไป
เอ้ย
ไหนลองดูด้วยว่าจะได้นั่นไหม
เลย เอาต้องเอากุญแจก่อนอีกไอ้เหี้ยแล้วกุญแจกูเพิ่งขาไปโอ้โหเว้ยไอ้หน้าหี ไอ้หน้าหีไอ้สัตว์ skip เลยเย้เข้าได้แล้วไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยถึงขั้นมาสคริปต์เลย
skip แล้วกูไม่สนแล้วกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
Enter Dojo bye bye น้องๆพี่ไปหาแคร์แล้ว
เหมือนไอ้เติ้ลมันแบบดีใจมากอะ
ไปแล้วมากูขี่ยานแล้วดูยานกูดียานกูโคตรดีดนี่เป็นไง
เธอต้องครับ clan key ใหม่เหรอเติ้ล
ใช่
ผมมึงกด finish แล้วเข้าไปเลยเหรอ
ใช่
เออกูกดครับแค่
โอ้ยเฮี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 ย
ไอ้นั่นเลย
spawn อัดหน้า
ขนาด replicate blueprint นี่35,000กดไปดิ
ไม่ได้แล้วซื้อเลย
แล้วคือมันอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยแม่งทำห้องโคตรกว้างไอ้เหี้ย
ไม่มึงต้องกด ESC ไว้แล้วกด Fast Travel แล้วมันจะมีที่ให้ไปได้เลยก็คือมาที่ Tenno Lab นี่ไงมามึงมาหากูที่คันเดียวกูเลยอ่ะมึงเห็นกูไหมเนี่ย กูยืนตรงหน้ามึงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตาไอ้ตา
ไอ้ตามมาเร็ว
อ่ะกูส่งมาแล้ว ดูดิว่าเขาจะรับกูเร็วแค่ไหน
5 minutes later.
ไอ้เหี้ยไม่มีใครตอบรับกูเลยกูไปถามแค่หนึ่งก็ได้ไปสัก
เอ้ยเอ้ยไม่อะตา
กูอยู่แค่หนึ่งเลยไอ้เหี้ย
10 minutes later.
It's safe to proceed.
เอาเหี้ยไม่ใช่ไอ้นี่ด้วย ทางไหนวะทางนี้อ่ะ
มาแล้วตานี่
อ๋อเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เจอแล้ว
โอ้ทำไมกูทำได้แค่นี้
เบิดแล้วเหลือแค่เคียวอย่างเดียวแล้ว
ร้อย
จบละจบละ
ไปเลยกลับเลย speedrun
อ๋อไอ้เหี้ยแคนไม่รับกูแล้วมั้งไอ้เหี้ย
อ้าว
คือไอ้ตาอย่าน้อยใจดิเพื่อน
ไม่อยากเอาปืนไฟ
ไอ้เหี้ยเขาไม่รับกูเข้าแคนแล้วไอ้เหี้ยกูงอนแล้วตอนนี้กูแบบ
เอ้ยไม่เขาเล่นอยู่ไงตาลเขาก็ลงเขาเล่น
ไอ้ตาน้อยแล้วไอ้ตางอนแล้ว
กับเพื่อนอยู่ไงเออ
ไอ้สัสพอได้เข้าแคนแล้วมึงก็ช่วยหัวหน้าแคนจะจัดไอ้เหี้ยช่วยอวยหัวหน้าแคนจะจัด
รอเล่นเสร็จ
15 minutes later.
นี่นี่นี่มาม่า
ตายซะ เอาตายเลย
ไปบ้าลงไปบ้า
เนี่ยกูเริ่มทำติดบ่อยขึ้นนะตาล
อ๋อจริงมึงกับครูควรตอนเนี้ยมึงกับครูควรจะปรับเขาเรียกไง อยู่ใกล้ๆกัน
ตายแล้วกลับได้เลย ตายแล้วไปกลับเลย
เออเออเออเขาไม่รับผมเข้าแคนแล้วเออ
ไอ้เหี้ยไอ้ตาลแม่งชีวิตแม่งแบบเศร้าจัด
ผมไม่ได้มาเฟรมแล้ว
ผู้เย่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตาลไม่ใช่แบบนั้นตาล
20 minutes later.
เขาไม่ให้กูเข้าแคนแล้วไอ้
ไปเขาจะไปนอนแล้วก็ได้เดี๋ยว
ไอ้ตาลน้อยใจอะมึงพิมพ์อะไรไปวะตาลมึงพิมพ์เหยียดเขาไปเหรอ
<laughs> มึงทำไมมึงคิดว่าเป็นอย่างนั้นวะ
กูพิมพ์ว่ากูเป็นพ่อ
โอเคโอเค
พ่อหลัง
แค่นี้ก็รู้แล้วทำไมเขาไม่เอาเนี่ย อ้าว
อ้าว ไอ้เหี้ยรอบนี้เจอแปลกของแปลกว่ะ
ห่วยไอ้เหี้ยพ่อมึงตายอ่ะรอบ
ปลดตู้ไอ้เหี้ย
อันนี้กูปลดให้
ไอ้หามทำกับคนไม่มีแคนงี้ได้ไงวะไอ้สัตว์
เอ้ยเดี๋ยวมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเกี่ยวหมดแล้วตอนนี้จังหวะนี้ทุกอย่างแม่งเกี่ยวแคลนหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้ตาลแบบแม่งบ่นเรื่องแคร์มาเป็นชั่วโมงกว่าแล้วตอน
<laughs> ไม่รอบนี้บอสตายช้าวะ
บอสไม่มีไหนวะเพื่อน เอาตัวที่ดูโง่เนี่ย
เออนั่นแหละ นี่แหละเออจบไป
ไอ้สุดกูได้เห็นหน้าบอสแล้วนี่กูเล่นกับพวกมึงมานาน
<laughs>
มึงเคยเห็นหน้าคนไม่มีแคนอยู่ไหมเนี่ย
เอ้ยตาโนเหี้ยโน
ไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แย่แล้ว
ไอ้เหี้ยพีคกัดโคตรพีค
คนเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
โน ไม่นะ
หน้าบอสไม่เห็นเมื่อไหร่ไอ้เหี้ยหน้าคนไม่มีแคนเห็นไม่เห็นง่าย
ไอ้เหี้ย
<laughs> บูลลี่อะไรกัน
ไอ้เหี้ยเว้ย ชีวิตมันเศร้ามากเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยยังไม่ได
ไอ้เหี้ยไม่ได้เหมือนกัน้เลย
เฮียยังไม่ได้
ๆไอ้เหี้ยเปอร์เซ็นต์ประมาณ10%มั้ง อย่างน้อยก็ไม่ต่ำเท่าเปอร์เซ็นต์ที่กูเข้าแคนตอนนี้
เอ้ยมาเฮียคนเฮียเลย
บ้านะ บักซักก้า
1 hour later.
ดีบอส โอเคบอสตายแล้วไป
ได้เหอะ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 โอ้ยได้แล้วไอ้เหี้ย
เย้ไม่ต้องมาเล่นอีกแล้วไอ้เหี้ยควยเออ
กูจอยนี่ดิไอ้เหี้ย กูจอยแคนเยอรมันแล้วจัดแม่งมีอยู่390คนหนึ่ง เออเข้ายีแคนเยอรมันเลย390เข้าคนน้อยๆน่าจะดีว่ะ
กูเป็นกำลังใจให้อาตาล
กูรู้สึกแย่ที่แบบไอ้เหี้ย เข้าแคน900คนไม่ได้
A little longer than a few minutes later.
ไป
เอิม อ้าวเหี้ยกูได้รับแล้วเอ๊ะมีคนรับกูแล้ว
แล้วมึงก็ไปทำภารกิจของมึงให้เสร็จก่อนดิตาลซื้อบูเอเนอร์เรียบร้อยดิเพื่อน
ก็ใช่ก็เนี่ยกูกำลังจะ craft clan key ก่อน
เกิดเขาเตะมึง
ไอ้เหี้ย12ชั่วโมงคุยเอ้ย